ทุกคนครับ ทุกคนรู้กันหรือเปล่าครับคำว่า かえる เมื่อไม่มีคันจิมาเป็นตัวกำกับ จะสามารถแปลได้ว่า かえる กบ 帰る กลับบ้านกลับประเทศ かえる เปลี่ยน เดี๋ยวเราลองเอาคำเหล่านี้มาแต่งประโยคกันดีกว่าครับ かえる แบบไม่มีคันจิ私は携帯を新しいものに変えたいが、携帯の店の前にカエルがたくさんいて、店に入らないので帰った。เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย แล้วถ้าแบบมีคันจิล่ะ私は携帯を新しいものに変えたいが、携帯の店の前にカエルがたくさんいて、店に入らないので帰った。โดยประโยคนี้จะแปลได้ว่า ฉันก็อยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อยู่แหละ แต่กบอยู่หน้าร้านโทรศัพท์เต็มไปหมด แล้วเข้าร้านไม่ได้ ฉันเลยกลับบ้าน โห พอเปลี่ยนเป็นตัวคันจิแล้วอ่านเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย สงสัยต้องจำคันจิแล้วแหละ มาจำคันจิไปด้วยกันนะครับทุกคน